ตำกันได้ยัง
แรปแรปอะไรกันเมนตึง
สวัสดีค่ะทุกคน
อ้าว
หมดแรงไหมเป็นเป็นเป็นจนหมดแรง
เออกรรมกรพ่อค่ะ
ทุกคนสินค้าที่จะมาแนะนำในวันนี้คือน้ำปลาร้าส้มปล่อยค่ะส้มปล่อย
ส้มปล่อย
กามิน today วันนี้จริงๆดีใจ because it live กามินจริงๆดีใจดีใจ because กามินหิวมากๆค่ะ
อ่าหิวแล้ว น้องกามินหิวแล้ว
Yeah
เดี๋ยวเราจะทำเมนูอะไรดีเนาะ
ดีใจ
เอาเอาเมนูอะไรก่อนดีคะ
ให้คุณแม่เลือกเลยเอาเมนูอะไรดี
어떤 메뉴 를 먼 저
อ่าตำเมนูอะไรก่อน
คุณแม่ค่ะ choice
มีช้อนไหมคะที่จะตัก
Yeah.
มีค่ะคุณแม่ค่ะ
ขอช้อนหน่อยค่ะ ขอแป๊บหนึ่งนะคะมาแล้วมา
นี่ค่ะคุณแม่ค่ะ
คุณแม่มาตำหนึ่งครกนะทีนี้ให้ใครให้
แล้วมาแล้ว
Hi.
ให้ให้น้องกามินตำนะ
가미님이 직접 하는 거
เอา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เริ่มก่อนก็ได้แล้ว
นี่
가르 쳐 줘.
ก็ให้น้อง
อ่าโอเค
เอาเมนูอะไรก่อน
ลองใส่เครื่องให้น้องกามิ
problem. โอเคโอเค
ดีเอาตำครกเล็กๆก่อนนะ
นก่อนก็ได้
Yeah.
พอดีพอดีอร่อยก่อน
갈 아니 garlic?
กาลิก
อ่ะกะหรี่กระเทียม
Yeah, garlic.
เทียม
ใส่กระเทียมลงไปนะค
Okay.
แอน
ะ
เอาแม่เอาตำแซลมอนไหมคะ
คะ
แซลมอนดีกว่ากา
เอายำแซลมอน
ได้ได้
มินจะได้
ไหมคะ
ได้
กินแซลมอนเป็น
ยำแซลมอนเนาะ
ได้ได้ค่ะทีนี้เอาอะไรก่อนดีคะ
เดี๋ยวต้องถือ
Yeah.
뭐 뭐 먼저 드실
แซลมอน
เอาอะไรก่อน
그 그 연 어 연어 샐러드 같은 것도 있고
แซลมอน
ตำเส้นเล็กดีกว่าค่ะแม่
아
아니 면
อ่ะตำเส้นเล็กอ่ะ
อ่า
면 같은 것도
แล้วก็ใส่แซลมอนใช่ไหมคะ
โอ้ยน้ำลายแตก
만드는 거 같이 만들고
มาแล้ว
น้ำลายแตกค่ะแม่
먹을게 요.
ไหนเดี๋ยวหาที่ลงให้แม่
만 들고.
กามินบอกว่าเดี๋ยวทำด้วยกันแล้วก็
ก่อน
โชว์ก่อน
กินด้วยกันเลยค่ะ
ได้เลยให้ให้ดูยังไงดี
우
มันแซลมอน
เดี๋ยว
와.
แต่มันไม่เห็นอ่ะ
นะ เอาอันนี้ออกมาก่อน
음.
เอาเอาอ่าอ่า
วางได้ไหม
อ่าเดี๋ยวหาที่ลงให้ติงวางหรือป้าติงแบกไปจนจบไลฟ์
จริงๆ 소스 น้ำปลาจริงๆอร่อยทุกคน
ก็เหมือนการออกกำลังกาย เออยกเวท
อันนี้คือตำตำเส้นเล็กก่อนใช่ไหมคะ
หนักอยู่นะแซลมอนจานเลย
มาเดี๋ยว
อ่ะตำเส้นเล็กก่อนกามินตำ
ตำเส้นเล็กคุณแม่
กามิน
ตำตำตำพอดี
สอนหน่อย
ตาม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 
พอดี ตำตำพอดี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 
อ่ะป้าติงเอาช้อนเข้ามาก่อน
Yeah.
ระวังกระเด็นเข้าตานะ
ได้โอเค
อืมอืมอืม
แม่
눈에 튀일 수 있으니까 조심해요.
Yeah.
ระมัดระวังนิดนึงระมัดระวังนิด
ได้เลย
ระวังระวัง
นึง
อร่อยแซ่บ
ทีนี้จะต้องใส่
แซ่บแน่นอน
เดี๋ยวก่อนนะ
แซ่บเวอร์
오.
ใส่อะไรคะแม่
น่ากิน
อันนี้มะเขือ
이거 물
มาก
เทศมะเขือเทศ
레오 두나 알 로이 카.
อ๋อเดี๋ยวเอามีดให้ค่ะแม่
อาหารแบบ
มะเขือเทศมะเขือเทศ
วันนี้อาหารสีสันสวยมากเลยค่ะ
베스?
ได้ได้แต่ก็ไม่ได้โชว์
와.
โอ้ยน้ำลายแตกค่ะคุณแม่ค่ะน้องกามินค่ะ
น่ากินมาก
벌써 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 알로이 험험.
สองใบพอนะ
야.
แค่นี้ก็ได้กลิ่นหอมน่ากินแล้วค่ะ
นะ
야.
อ่ามะเขือเทศมะเขือเทศแล้วต่อไปก็
오, 오,피 자.
คนไทยจะเรียกมะเขือเหลืองหรือมะอึกคะเนี่ย
오호.
มะเขือใช่ไหมคะอ่ะนิดนึง
เดี๋ยวต้องขอเปิดเทเลยนะ
야.
약간 가 지 비슷한 거예요.
아 니. 오.
태국 가지.
오, 나등.
อืม
เดี๋ยวเรากำลังจะเทน้ำปลาร้าส้มปล่อยนะคะเป็นแบบว่าหมักแบบ
อ่าตำเส้น
ส้มปล่อย
สูตร
เล็กตำเส้นเล็กของเรา
อ่าส้มปล่อย
Yeah, brand name ส้มปล่อย
น้ำปลาร้าสูตรโบราณส้ม
อ่าส้มปล่อย
จริงๆอร่อย
ปล่อย
ตำเส้นเล็กเราต้อง
ทุกคน
หมักแบบโบราณนะน้ำปลาร้าส้มปล่อยหมักแบบโบราณนะคะ
ใส่อันนี้ก่อนนะ นะคะ กามินตักไหม
이거 드 실래요?
นี่
อืม
닭
อ่า
어, 난
แม่แม่ตักให้ก็ได้แม่ตักให้ก็ได้ช่วยน้องกามินหน่อย
ที่นี่
อ่า
นะ
อ่าเดี๋ยวน้องน้องกามินจะตำส้มตำโชว์นะคะ
오, 나 등 찡.
น่ากินมาก
ให้หนูเอามาขึ้นอย่างเงี้ยไม่ได้ใช่ไหม
이것도 같이 이렇게 해요?
네.
ที่
오.
กุ้งหน่อยนะตำเส้นเล็กใส่กุ้งนิดนึง
야, 찰리 꿍 첩 카.
ใส่กุ้ง
ใส่กุ้งสักสองตัวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่น้ำปลาร้าส้มปล่อยตอนไหนแม่บอกด้วยนะ
อืม
เดี๋ยวเราใส่เครื่องก่อน
ใส่เครื่องก่อนลองตำสักครกดูก่อนนะ
โอ้
이건 쌀국수인 데
เส้นเล็กค่ะ
같이 해가지 고 태국에 유행하는 거예요.
오, 어떡해, 어떡해. 땀양 라이 투코.
เอาไว้เอาไว้ตรงเนี้ยแหละแต่ว่าเรา
อ่ะได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหยิบ
찡찡 가는 척 똥땀. 우와.
อ่าเส้นเล็กใส่ลงไปแล้วทีนี้ก็จะถั่วฝักยาวนิดนึงนะคะ
ใส่ถั่วฝักยาวนะคะ
ค่ะ
ก่อนที่เราจะใส่น้ำปลาร้าส้มปล่อยนะเราจะใส่เครื่อง
มีคะมะนาวน้ำตาลมีไหมหรือว่าไม่ต้อง
น้ำตาลน้ำตาลเป็นเอ่อ
นี่
อันนั้น
อันนั้นนัว
น่าถึงทุกคน
น่ากินมาก
벌 써 아직 양양 소스 남프라 양 뭐, 뭐 벌써 맛있다.
แค่นี้ก็น่ากินแล้วนะคะ
근데 그 이거 소스
น้ำตาลตั้งนิดนึงนะคะ
소스 가 진짜. 오호.
อ่ะ
กำลังใส่น้ำตาลลงไปนะคะ
เขาเก่งนะเขาทำเป็นแล้วเนี่ยแป๊บเดียว
이 방 금 넣은 건 뭐예 요?
กามินเก่งมากกามินทำอาหารเก่งมาก
โคโคตรสวย แล้วจริงๆเราใส่ผงนัวไหมคะ
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
หอมอ่ะ
ผงนัวนะ
กลิ่นปลาร้าหอมนะคะไม่ฉุน
찡.
อ่ะ
ไม่คาวเลยนะคะทุกคนค่ะ
นิดนึงใส่นิดนึง ใส่นิดนึงเพื่อความอร่อย
หอมมาก ใส่เยอะแซ่บเยอะ
อร่อยนัวครบจบในขวด
อ่าแล้วกัน
นี่
เดียว
เดียว
โอ้ยน้ำลายแตกทุกคน
อร่อยนัวครบจบในขวดเดียวน้ำปลาร้าส้มปล่อย
พ่อจ๋าแม่จ๋า
โอ้โห
ป้าติ้งป้าติ้งต้องเตรียมเปิดขวดน้ำ
พ่อจ๋าแม่
อ่ะ
ปลาร้าเลย
จ๋า
น้ำมะนาว
เมื่อกี้ป้าแตงเปิดไปขวดหนึ่งแล้วเดี๋ยว
อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย
มะนาว
ป้าแตงเปิดขวดหนึ่งแล้ว
เดี๋ยว สวัสดีค่ะผอ
อันนี้นะคะ
จ้ะ
ซอส
สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกคนพบกับผอโรงเรียนคูบอนวิทยาคมค่ะ เฮ้
ท่านท่านผอจะเทน้ำปลาร้าด้วยตัวเองเลยไหมคะ
ง่ายนิดเดียว
เชิญค่ะ
อ่ามาท่านผอค่ะเชิญ
นี่ใส่น้ำปลาร้าไปเรียงเนี่ย
ลองดูหมีนะแม่แม่ลอง
ยัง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 
ซอส
ลองเหยียบหมีหมีหมีลงมาลูกหมี
นี่
โอ้หมีโทษโทษ
จี๊ด
ไอ้จี๊ดโอ้โห
วันนี้ผอไม่ยุ่งเหรอคะ
หมีหมี
มันดูจี๊ดเดี๋ยว เดี๋ยว
เรียกชื่อแม่ด้วย
แม่
เวลาจี๊ดจะใส่
อ่ะแม่เข้าไปค่ะ
อ่า
น้ำปลาร้าเนี่ยเวลาเราตำหนึ่งครกใช่ไหม
ใช่
จี๊ดก็ใส่ไปอ่ะจอดถือแป๊บ
เสียงเหมือนเฟดเลยอ่ะ
เออ
จะว่าไป
เอาเป็ดอะเป็ด
ตกลงตกลงพอไหมเนี่ยช้อนหนึ่งทัพพีหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวบางทีเราทำเราก็ต้อง
โอเคถือก่อน
ใส่เยอะแซ่บเยอะ
นี่คือพิ
เราเราเตรียมมะนาว
นี่คือพิธีกรรมนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปเตรียมมะนาวก่อน
พิธีกรรมแบบว่าใส่น้ำปลาร้าหมักแบบโบราณ
그래서 뭔가 막 열심히 하
น้ำปลาร้าส้มปล่อย
เฮ้ยส้มปล่อยเขาหมักถึงหกเดือนเลยนะคะทุกคนค่ะ
ใช่ ใช่
หอมนะ
อร่อยนัวครบจบในขวดเดียว
นี่คือสโลแกนเหรอป้าติง
หอมอ่ะ
นี่ไงอ่านอยู่ยืนอ่านอยู่
อ๋อโอเค
อร่อยนัวครบจบในขวดเดียวน้ำปลาร้าส้มปล่อย
근데 소스
อ่ะ
소스 더 있어야 되는 거 아니 에
มะนาวค่ะ
มาแล้วมา
요?
มะนาว
แล้ว
แม่มาค่ะ
มะนาวนะคะ
แม่วันนี้ไปไหนมาบ้าง
อุ้ยไปหลายที่เลย
แม่ถามว่าไปไหนมาบ้างหลายที่อ่ะ
อ้าวก็ไปเตรียมซื้อของทำเนี่ย
เล่ายาวนะ
ไอ้ยะ
ยาวหนึ่งวันก็ไม่จบนะเดี๋ยวหาฝาก่อน
อืม
네.
เมื่อเช้าเขามาขอมาต่อน้ำตอนกี่โมง
อร่อย
อ่ามาต่อตอนบ่ายโมงแล้ว
오 호.
อืม
อืม
ฝาปิดก่อน
พอไหมคะแม่
ครกครกหนึ่งก็มะนาวหนึ่งลูกนะ
อุ้ยบีบมะนาวอย่างน่ากินเลยอ่ะ
แล้วเราต้องใส่น้ำปลาไหม
นี่แม่ จริงๆเราจะให้อร่อย
ปลาไม่ต้อง
เราต้องต้อง
ปลาไม่ต้องนะ
ต้องคอยแอบถามคนทำเป็นตลอด
อืม
อืม
มาวันนี้ก็เพื่อนๆคนไหนย้ำอีกทีนะว่าอยากกินน้ำปลาร้าผมต้องบอกว่าน้ำปลาร้าเนี่ยเป็น
น้ำลายสอแล้วกินเปล่าๆได้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวนะ น้ำ
อะไรอ่ะมันเข้าไป
พอ
อ่ะ
มันต้องสุกก่อน
อร่อยเลยทีนี้
ใครชิมใครชิม
เอาแม่แม่เข้าไปค่ะ
แม่ว่าน้ำปลาร้ามันมันน้อยไปไปหน่อยนะ
เอาเพิ่มเลยค่ะ
เอา
ใช่ใช่ขอ
แม่เอานัว
เพิ่มไหมเดี๋ยว
ขอ
เราใส่น้ำปลาร้าส้มปล่อยเพิ่มนะคะ
ใส่สอง
สามได้ใช่ไหม
ใส่น้ำปลาร้าส้มปล่อยเพิ่มนะคะ
อ่ะมา นี่ไง
ดมก่อนกินอะไรหอมชื่นใจในดมจากฝา
เฮ้ย ไม่ไม่แป๊บ
หอมชื่นใจ
แป๊บแป๊บหนึ่ง
ได้เต็มที่สามช้อน
야
แป๊บเอาเอาคุยก่อน
우 와
เฮ้ย
ค่ะ
แม่
โอ้โห
빨리 빨리 레오 레오
เป็นไง
น้ำปลาร้า ส้มปล่อยอะค่ะ
I want it I want it I want it I
อ่ะถือให้ถือ ให้
พี่
เป็นไงคะ
want it.
ไม่รู้ว่าเห็บเห็บปอนี่ กินอย่างนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้สิต้องสุกก่อนสิ
อุ้ย
นี่อะไร
จ๊ะ ขนม
กินไม่ได้กินไม่ได้
เห็ดเผาะคือของหายาก
ลองแล้ว ไม่ใช่คือมันกินได้แค่ไม่อร่อยใช่ไหม
อร่อยมาก
ใส่ได้
มัน
อะไรนะฮะ
เลย
มัน
ไม่แต่คือถ้าไม่สุกนี่กินแล้วมันเป็นไง
โอเค
กรอบกรอบ
ขอขอน้ำปลาร้าอีกนิดนึง
อ๋อ
ใส่ได้อีกหนึ่งช้อน
มันจะกรอบกรอบ
ฮะ
โอ้โห
อ่ะ
เห็ดเผาะนี่เป็นอะไรที่หากินยากมาก
มะนาวพอไหมคะ เอ อมะนาวทุกคนอ๋อเปรี้ยว
ๆอุ้ยมะนาวเปรี้ยวน่ากิน
สุกแล้วดิลองกินดิ
น่าอร่อย
เพื่อนๆ
หอมมากค่ะแม่
เคี้ยวดิเคี้ยวกินดิ
เออ
เคี้ยวก่อนไหน
เพื่อนๆระหว่างนี้กด
เคี้ยวดิแบบกลัว
กดตะกร้านะคะน้ำปลาร้านะคะหก
เคี้ยวดิ เคี้ยวไปเลยเคี้ยวแล้ว
ห้าขวดได้หนึ่งขวดนะคะในราคาแค่สองร้อยสิบบาทลดเหลือแค่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทตกขวดละสามสิบบาทเองเพื่อนๆจะได้ชิมน้ำปลาร้าส้มปล่อยอร่อยอร่อยนะคะ
เนี่ยพอดิ้งยืนดมตั้งนานมันหอมชื่นใจมากเลยอ่ะ
อืม อ่ะติ๊งก็ไปลองชิมดู
เขาไปลองชิมใช่ไหมคะเดี๋ยวนะคะลองชิมก่อน
ว้าว
ไม่แป๊บผมงง
หอมสดชื่น
ไม่คือคือผมอะ
มันยังไม่สุก
อันเมื่อกี้ผมกินพอกินกัดปุ๊บมันต้มกระจายเต็มปากเลย
ใช่มันเป็นเห็ดเผาะไม่เคยกินเหรอ
ใช่ข้างในมันมันอร่อยมากเลยแต่มันต้องสุกนะ
พี่นึกว่า
มันต้อง
คุณ
หยิบกินนี่คือนึกว่ากิน
สุก
แล้วก็พอไป
เป็นนะ
รสชาติรสชาติได้แล้ว
พูดแล้วคือปากดำทั้งปากเลย
แล้วหากินยากมากเห็ดเผาะอ่ะ
ใช่น้องกามิน
ไม่แล้วเราเห็นแบบหยิบกินนึกว่ากินเป็นไง
หวานหวานอีกนิดนึง
โอ้นี่
ไม่หวาน
หวาน
หวาน
ช้อนค่ะช้อนชิมช้อน
십
ตอนนี้เดียวนะคะแม่ใส่พริกหรือยังอะคะ
씹으면
ใส่แล้ว
근데 언제 먹어요?
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปหาช้อนมาชิมกัน
빨리 먹고 싶 어요.
กามินบอกว่าเมื่อไหร่เราจะกินคะอยากกินแล้ว
มาแล้ว
เออ
กินได้แล้วนะเดี๋ยวแป๊บนึงขอน้ำปลาอีกนิดนึง
อืม
มาแล้วหวานหน่อยอร่อยแน่
อ่า กามินคลุกเลยค่ะ
야, 오케이 ค่ะ
จานค่ะจาน
짠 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 shake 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 I shake shake shake.
มีคนดูทางบ้านบอกว่าดูตรงแล้วเปรี้ยวจัด
แจ้งไปเพิ่มมะนาวใช่ไหม
โอ้โห
แม่แม่
แตงเพิ่มค่ะ
Finish?
คนเปรี้ยวไงแม่
Finish finish
จริงโอ้โหโอเค
ใช่ค่ะ
ว้า
อ๋อแม่
ขอสองจานได้ไหม
ขอสองจานเราจะนั่งกินกันอย่างทั่วถึง
แม่ผมรอ ผมรอกินฝีมือเชฟ
เดี๋ยวนี่ไงเชฟของคุณอยู่นี่
นี่เจ๊ของคุณอยู่คนข้างๆนี้
ข้างไหนอะ
ขอชาลีคะ
นี่ไงตรงนี้
อืม
อ๋อ
แม่ค่ะคุณแม่ค่ะนี่เออนั่งนะคะ
อันนี้
หนักเหรอ
หนักหนักหนักมาหนักหนักก็วางหนักก็วาง
จานสำหรับชิมมาแล้ว
นี่ผมจะบอกให้
อะไรคะ
ไม่ว่าจะส้มตำตำยำอะไรต่างๆเนี่ยถ้าจะให้อร่อยเนี่ยพอมันจะอร่อยได้ด้วยน้ำปลาร้าที่เราใส่
ต้องทำไม จริง จริง
ต่อให้ป้าแตงจะตำไม่อร่อยสักเท่าไหร่
โอ้โห
เออ
ยา
แต่
แต่ว่าพอถ้าสมมติว่าเราใส่น้ำปลาร้าที่อร่อยไปปุ๊บแบบมันทำให้เราทำอาหารง่ายขึ้น
ก็ใส่เข้าจาน
เออจริง
อร่อยขึ้นมาก
แม่
และกลิ่นน้ำปลาร้าของส้มปล่อยดีมากนะคะหอมนัวนะคะเพราะว่าเขาหมักถึงหกเดือนเลยอ่ะ
อ่ะแม่คะ
ทำไมเขาไม่หมักสามเดือนอ่ะ
เออทำไมอ่ะก็คือเขาอยากให้ได้รสชาติที่กลมกล่อมที่สุดนะคะ
เพื่อความอร่อยนัวครบจบในขวดเดียวไง
อืม ยิ่งหมักนานยิ่งนัวนะ
น้องแน็กไม่ไม่คิดจะซูมให้คนดูดูบ้างเลยคะเนี่ยนัวอย่างเดียว
น้องกามินจานน้องกามิน
เออคือจะกินแล้วอ่ะ
เลยอ่ะ เออ
ดิฉันตักตีนก่อนแรก
อ่าให้ดู ให้ท่านผู้ชม
ว้าว
ชมก่อนค่ะ
มีซ่อมไหมคะ
สีมันไม่มองไม่เห็นเลย
วันนี้มีคูปองนะคะ
สีในโทรศัพท์ไม่ไม่วอกใช่ไหมสีในโทรศัพท์ไม่เด้งนะ
ไหนขอ
ซื้อสองร้อยลดไปสิบห้าบาทนะ
กระดูกไก่นะ
เดี๋ยวเอาซ่อมมาตักแบบ
วันนี้ผมอยากกินอะไรรู้ป่ะ
ยืดยืด
ผมอยาก
เพื่อนๆระหว่างนี้เรากดโปรนะคะตอนนี้
소스 อร่อย
อร่อยไหม
ห้าขวดได้หนึ่งขวดรวมเป็นหกขวดในราคาแค่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทเองเหลือเฉลี่ยขวดละสามสิบบาทเองค่ะอันนี้นะคะอยู่ได้นานนะ
อันอันนี้จานถือได้ถือได้อันนี้จาน
나도 나 도 근
คะ
โอ้
데
แล้วเดี๋ยวนี้เขาฮิตกินตำเส้นเล็กกันนะคะ
아 까 그거 어디 갔죠? 이거 바구 니?
ทุกร้านคือต้องมีเมนูตำเส้นเล็ก
바구니
ใช่ต้องมีเส้นเล็ก
นะ เออ
ต้องมีตีนที่สำคัญต้องมีตีน
ตอนนี้ก็คือไม่คุยกันนะแย่งกันกิน
อ่าผมจะบอกให้
อะไรคะ
วันนี้ขอบพระคุณทุกคนมากเลยที่กดสั่งนะครับผมก็ดีใจมากวันนี้ที่เราได้มาไลฟ์กัน
ค่ะ
มามาบ๊ายบายทุกคนวันนี้
เดี๋ยวอย่า
찰리가 농담으로 이제 끝나자 고.
เพื่อน No no
อ่ะ
อย่าลืมไปเก็บเหรียญนะคะ
ไม่ คือพอเป็นน้ำปลาร้า
แล้วก็กดติดตามแบรนด์ด้วยนะ
ทีนี้ต่อไปก็
โอเค
หลายคนสั่งกันได้นะ
ขอพูดอะไร
อร่อยจริงๆทุกคนอร่อยมากๆเออส้มปล่อยนะ
ส้มปล่อย
ส้มปล่อยส้มปล่อย
ส้มปล่อย
brand name ส้ม
อร่อย
น้ำปลาร้าส้มปล่อย
ปล่อย ทุกคน
อร่อยครบ
อร่อยนัวครบจบในขวดเดียวเข้มข้นจริงๆอร่อยมากๆทุกคนดีใจ
เยี่ยมเลย
ใครใครหิวก็ขออภัยด้วยนะครับตอนนี้ต้องบอกว่า
มากๆ
อร่อยอ่ะ
รู้อยู่แล้วอร่อยอยู่แล้ว
จะจะบอกว่าน้ำปลาร้าส้มปล่อยอะค่ะจุดเด่นของเขาอะเขาหมักสูตรโบราณถึงหกเดือนนะน้องแน็ก
แน็กเพิ่งพูดไป
กว่าจะขายได้เอาเหรอ